ครับผม เราก็ได้ทำการ ประกอบบานเรียบร้อยนะครับหลังจากที่เราประกอบวงกบแล้วก็ตั้งเข้าไปละตอนนี้เราทำการ ปรับบานประตูแล้วก็ใส่ไว้ในช่องวงกบเรียบร้อยแล้วครับผม รวมถึงติดตั้งกระจกบานข้างนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้ก็จะมีความพิเศษ ในเรื่องของขนาดนะครับ ขนาดความกว้าง มีพื้นที่จำกัดอยู่ที่2.30 เมตรนะครับ ความสูงอยู่ที่2.30 เมตรเหมือนกันครับผม กว้างคูณสูงเท่ากันเลย ก็ทำการ บีบ ในเรื่องของ ขนาดบานฟิกข้างนะครับบานฟิกข้างคือปกติเราจะมีกรอบของบานนะครับผม แต่สำหรับหน้างานนี้เราไม่มีกรอบ นะครับเราไม่มีกรอบไม้เรา เพื่อให้ ทำการติดตั้งเข้ากับพื้นที่นะครับผมเราลดเป็นกระจกอย่างเดียวกระจก แล้วก็มาทำการ ใส่ไม้คิ้วนะครับผมใส่ไม้คิ้ววิ่งรอบเดี๋ยวจะพาไปเยี่ยมชมรายละเอียดด้านในกัน คิ้ววิ่งรอบเป็นลักษณะเช่นไร จะสังเกตได้ว่ากระจกบานข้างนะครับมีความสูง เฉพาะกระจกเลยนะครับความสูงอยู่ที่162เซนนะครับเราก็เสริมลูกฟักนะครับเราก็เพาะฟักขึ้นมานะครับผม โอเคก็ ทำตามขนาดนะครับนั่นเองนะครับความสูงของบานนี้ก็2.30 เมตรเช่นกัน นะครับผม สีที่เราใช้ครับผมสีโอ๊กแดงเงานะครับผม เดี๋ยวทำการเปิดให้ดูนะครับผม อันดับแรกครับผมผ่านเข้ามาก็เราก็จะเจอ กับมือจับซิงค์อลอยมือจับชุดใหญ่ของเรานะครับผม เราใช้มือจับใหญ่นะครับผม ทำการปิดเปิดด้วยตัวนี้นะครับผม จะมี พินกุญแจล็อกนะครับ ตัวนี้ยาว เราๆประมาณ3 เซนได้นะครับเป็นพินกุญแจล็อกนะครับ คล้ายๆกับก็เรียกระบบมอทิสเหมือนกันหรือเปล่าครับปิดเข้าไปแล้วเราก็ล็อกกุญแจตัวนี้นะครับ ปิดเปิดง่ายๆครับ เปิดก็เปิดแนบครับผมถ้าเกิดว่าไม่มีสิ่งกีดขวางใดๆบริเวณนี้ก็เปิดแนบมากับผนังได้เลยครับ แต่ตรงนี้เราจะมีปัญหาอย่างหนึ่งเราจะติด ราวตรงนี้นะครับ เปิดมาไม่สุดนะครับส่วนบานนี้เราก็ลงกรนะครับผม นะครับ นะฮะ เปิดมาแล้วติดนะครับ อันนี้เราไม่ สามารถที่จะแก้ ปัญหาตรงนี้ได้ นอกจากจะต้องยกพื้นขึ้นแล้วก็ใส่กันชนนะครับ โอเคเปิดกว้างนะครับ โอเค สวยเก๋ไก๋ครับผม ไปเราดูรายละเอียดภายใน มือจับ โลหะนะฮะโลหะอลอย นะครับปั๊มขึ้นรูป นะครับ บานพับเรียบร้อยนะครับผม ใส่ด้านบนหิ้วน้ำหนักนะครับใส่ทีๆเข้าไว้นะครับเราใส่กัน4ตัวนะครับผม บรรยากาศรอบบ้านนะครับผมครับบรรยากาศดีครับ บ้านอยู่ทิศทางตำแหน่งสวยงามมากนะครับ ต้องขออนุญาตลูกค้าด้วยนะครับผมขออนุญาตทำคลิป วิดีโอเพื่อรีวิว สินค้าด้วยแล้วก็วิธีการติดตั้งด้วยให้กับ แฟนเพจ Facebook หรือ ช่างนะครับเพื่อได้มาศึกษาข้อมูลด้วยนะครับ ผมอาจจะติดตั้งอาจจะไม่ 100% นะครับแต่ก็ พอเป็นไกด์นำทางกันได้นะครับผม เรื่องการติดตั้ง โอเคครับ ก็ขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับฝากติดตามเพจประตูไม้สักพิมพ์ทองค้าไม้จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม ยินดีให้บริการนะครับผม ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ